คู่เปิดหัวศึกเชฟบุญธรรมเงินล้านครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับโดยเชฟบุญธรรมภาคโพ บุญหลายศิษย์เชฟบุญธรรมครับ หรือว่าบุญหลายอุดรเมืองครับเจอกับศุภชัยเล็ก อบุลพรหรือว่าศุภชัยเล็กโรงเรียนกีฬาขอนแก่นครับหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ครับมวยคู่นี้ครับ กรรมการชัยยุทธขำนเรศกรรมการผู้ชี้ขาดครับเอาเกี่ยวครับเททิ้งไปเลยครับ พฤหัสบดีที่สิบห้าพฤศจิกายนหกหนึ่งครับ ผลงานของเชฟพันล้านบุญธรรมภาคโพครับยอดนี่หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นสี่พันหกร้อยบาทครับ ชาวต่างชาติสามร้อยแปดสิบสามคนคนไทย หนึ่งพันสี่ร้อยสาม คน เตะซ้ายครับศุภชัยเล็ก บุญหลายขยับเข้าหาเอาเจอศอกซ้ายของศุภชัยเล็ก ความได้เปรียบอยู่ที่บุญหลายนะครับ ตีเข่าขวาครับ แต่ว่าไม่ยอมไม่ง่ายครับศุภชัยเล็ก พยายามจะเด้งตีครับแต่ว่านัวเนียกันอยู่ครับ ลากมาครับโอ้จับแน่นครับ บุญหลายจับดีเหลือเกินครับ เตะซ้ายครับ อ้าวขวาโต้ครับ เตะซ้าย เอาเสียบซ้ายดีครับศุภชัยเล็ก แหมพอศุภชัยเล็กทำได้นี่เสียงเชียร์ดังเหลือเกินครับบุญหลายเด้งตีเข่าขวา มาสู้สักอย่างครับถ้าเกิดสู้มีรูชนะครับ เตะขวาไปครับ แทงเข่าซ้ายบุญหลาย โอ้สับศอกซ้ายครับ เอาสับศอกขวาคืนครับบุญหลายครับแม่เจอซ้ายมาคืนด้วยขวา เด้งตีซ้ายครับบุญหลายทางซ้ายทางขวาไปแล้วครับ ความหวังของครอบครัวนะครับน้องๆนักมวยเหล่านี้ครับโอ้โหหมัดขวาของบุญหลายเหวี่ยงมาแล้วเด้งตีเข่าขวา เตะขวาครับบุญหลายครับ ศุภชัยเล็กตีเข่าซ้าย ตีเข่าซ้ายต้องเน้นหน่อยนะ อ้าวเข่าขวาครับ บุญหลายก็โต้ด้วยซ้ายครับต้องเน้นหน่อยครับศุภชัยเล็ก นี่ครับทีมเชียร์นี่โบกให้เดินนะครับ หมัดซ้าย แม่ตีได้ทีเดียวครับหมดยกที่สาม เป็นคู่เปิดหัวเป็นคู่แรกครับ ยกที่สี่ครับความได้เปรียบอยู่ที่บุญหลายฮะ ศุภชัยพยายามจะขวางครับบุญหลายพยายามจะคล้องฮะ อาตีขวาครับบุญหลายครับแอบก็ชี้ครับกดดันครับเชือกเชือกเชือก เตะขวาครับบุญหลาย ศุภชัยตีเข่าซ้ายครับตีเข่าซ้ายครับศุภชัยบุญหลายอ่านี่ครับรอจังหวะขาลอยเนี่ยฮะ เหลืออยู่ขาเดียวจะไปเหลืออะไรครับ เดินต่อครับเตะซ้ายเตะขวาโต้ครับเอาเสียบขวามาเสียบซ้ายไปครับ เสียบซ้ายเจอซ้ายโต้มาตีเข่าซ้าย อ้าวตีขวา แกจับดีครับกำลังแขนดีมากครับ เนี่ยครับโดยเฉพาะแขนซ้ายนี่ล็อกอยู่ครับ สลับแทงเข่าซ้ายครับบุญหลายครับ ตีเข่าขวาเจอเข่าขวาของศุภชัยเล็ก เข่าซ้ายครับศุภชัยเล็กนี่เสียงเชียร์ก็ยังมีอยู่นะครับเอาเสียงเชียร์แหม ตีแต่ละครั้งนี่เฮกันลั่นเลยครับท่านรองทั้งหลาย ตีเข่าซ้ายครับทำได้ดีแล้วนะครับตีเข่าซ้ายครับ เวียงเวียงถ้าเกิดล้มนี่เป็นเรื่องเลยนะครับเอาเข่าขวาอัดเข้าให้ แทงซ้ายมา เข่าขวาครับเข่าซ้ายโต้เด้งตีเข่าขวา เข่าซ้ายของ ศุภชัยเล็กนี่ครับ เอาสับศอกขวาครับบุญหลายครับเสียบเข่าซ้ายสับศอกขวา ศุภชัยเล็กตีซ้ายมาครับซ้ายราคา ฟันศอกขวาครับบุญหลายครับ เตะขวาครับเอาไปหยุดแข้งซ้ายของศุภชัยเล็กเจอเข่าซ้ายของบุญหลายครับ ก็เรียกว่าเร่งเต็มที่เลยครับเหยียบคันเร่งพยายามเหยียบให้มิดเลยฮะ มันต้องแซงให้ผ่านแซงให้ได้ เตะขวาครับโอ้โดนแข้งขวาเอียงครับ เข่าซ้ายของบุญหลายครับ เอาละครับล็อกได้ตีเข่าขวา แม่กันเหนียวครับ ลูกคล้องนี่กำลังแขนดีครับ โอ้ทีปากเลยครับแม่ฟันยางแทบหลุดจากปากสับศอกขวาไปอีกทีนึงแทงเข่าซ้าย เตะขวาครับ กำปั้นขวา ตีเข่าซ้ายครับ หยุดไปเลยครับศุภชัยเล็กเจอถีบขวา เตะขวาครับสับศอกขวาครับแทงเข่าซ้าย โอ้ชุดใหญ่ๆครับ ถีบซ้ายไว้ กระทุ้งซ้ายครับนี่ยัดยัดเข้าไปครับ โอ้ก็สู้ยิบตาครับเอาฟันศอกซ้ายครับศุภชัยเล็ก บุญหลายก็ดักด้วยศอกขวา พยายามอย่างที่สุดแล้วครับ ชักจะเริ่มอ่อนแรงลงไปเหมือนกันนะครับเนี่ยครับโอ้แทงแล้วก็หมดยกขวางอยู่แล้วครับ สบายสบายครับกองเชียร์ไปสั่งอะไรกินแล้วครับ ยกห้าไม่ต้องดูนะครับขาดท่อนไปแล้วครับเก่งเหลือเกินครับบุญหลายสิทธิบุญธรรมหรือว่าอุดรเมืองครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนศุภชัยเล็ก ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับอย่าท้อครับอนาคตยังอีกไกลครับนี่ มี